สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการเติบโตของประชากรแบบลอจิสติกค่ะ การเติบโตของประชากรแบบลอจิสติกหรือ Logistic Population Growth เป็นการเติบโตของประชากรที่มีปัจจัยในสภาพแวดล้อมมาจำกัดอัตราการเพิ่มขนาดของประชากรและขนาดของประชากรค่ะ กราฟมีลักษณะเป็นรูปอักษร S S-shape หรือกราฟแบบซิกมอยด์ค่ะ ซึ่งพิจารณาจากกราฟพบว่าในระยะแรกจะเห็นว่าประชากรมีการเติบโตอย่างช้าๆ เนื่องมาจากว่าเป็นระยะที่ประชากรมีขนาดเล็กอยู่นะคะ ระยะต่อมานะคะ ประชากรมีอัตราการเพิ่มอย่างรวดเร็วนะคะ ก่อนที่จะช้าลง จนถึงระยะที่ไม่มีการเพิ่มขนาดของประชากรนะคะ ทำให้ประชากรเนี่ยมีขนาดคงที่ค่ะ เนื่องจากว่าปัจจัยในสภาพแวดล้อมหรือว่าตัวต้านทานในสิ่งแวดล้อมนะคะ เริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้นค่ะ ซึ่งตัวต้านทานในสิ่งแวดล้อมนี้นะคะ หมายถึงปัจจัยต่างๆในสิ่งแวดล้อมที่จำกัดการเติบโตของประชากรค่ะ เช่น อาหารที่มีจำกัดค่ะ นั่นซึ่งนั่นก็ทำให้ประชากรไม่มีการเติบโตแบบ exponential นั่นเองค่ะ โดยที่ขนาดของประชากรที่สูงที่สุดและคงที่นะคะ นั่นก็คือมีกะมีอัตราการเกิดเท่ากับอัตราการตาย และอัตราการเติบโตของประชากรเท่ากับศูนย์นะคะ อันนี้ก็จะแสดงถึง carrying capacity นะคะ ซึ่ง carrying capacity ก็คือขนาดของประชากรที่สูงที่สุด ที่สภาพแวดล้อมสามารถรองรับได้นั่นเองค่ะ ความรู้เพิ่มเติมนะคะ ในธรรมชาติเนี่ย ค่า carrying capacity นะคะ ของสิ่งมีชีวิตสามารถที่จะเพิ่มขึ้นหรือลดลงได้นะคะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงของปัจจัยทางชีวภาพที่เกี่ยวข้องนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่น ผึ้งหลายชนิดในอุทยานแห่งชาติโดยค่า carrying capacity ของผึ้งสามารถที่จะเพิ่มขึ้นได้นะคะ เนื่องจากเพิ่มจำนวนของดอกไม้โดยเฉพาะดอกของพืชสปีชีส์ต่างถิ่นนะคะ ซึ่งดอกไม้ของพืชเหล่านี้เนี่ยจะบานในช่วงฤดูร้อนนะคะ ซึ่งเป็นคนละช่วงเวลากับพืชท้องถิ่นบริเวณนั้นนะคะ ทำให้บริเวณนั้นเนี่ยมีแหล่งอาหารที่เพิ่มขึ้นนะคะ และก็ทำให้ค่า carrying capacity ของประชากรผึ้งในบริเวณนั้นเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ